เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Mitsubishi ครับ Mitsubishi Lancer ท้ายเบนซ์ เครื่องเกียร์ดีสีสวยบอดี้เดิมๆบางๆไม่มีชนหนัก เล่มเอกสารชุดโอนครบกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับภายในเบาะหนังเกียร์ออโต้เบาะมีขาดบ้างตามรูปนะครับ ของเครื่องสวยคันหน้าเรียบๆครับเดิมๆบางๆไม่มีชนหนักบอดี้ดี กับราคามอไซค์ 32,000 บาทไปขับใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย คุ้มๆครับห้องเครื่องเดิมๆเลยทีเดียว ตะเข็บซ้ายขวารอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบภาษี 66 นะภาษีขาด เข้าไปต่อตอนโอนได้ครับ สนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับจะนัดดูรถนัดทดลองขับหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สายตรงถึงผู้ขายได้ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่เขาเพิ่มเติมได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ